สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังรับชมคลิปวิดีโออาอยู่ในตอนนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้อาจจะพามาดูชุดแต่งตัว ฟอร์ด Ranger XLT นะคะ ตัวนี้นะคะถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะคะ ถ้าเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คันนี้ที่อาจจะรีวิวให้ดูเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างค่ะ เรามาเริ่มกันจากทางด้านหน้าเลยนะคะ ทางด้านหน้าตัวนี้อาใส่เป็นตัวกระจังหน้า FORD Ford ที่เป็นตัวสีดำด้านตัดสีน้ำเงินให้กับลูกค้าไปนะคะ แล้วก็ทางด้านบนพร้อมกับตัวสกู๊ปหน้าฝากระโปรง ตัวนี้เป็นสกู๊ปหน้าแบบเตี้ยนะคะ เป็นสี two-tone นะคะ อาทำสีน้ำเงินสีเดียวกับตัวรถตัดสีดำด้านให้กับลูกค้าไปค่ะ ตัวสกู๊ปตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้แบบไหนอาก็มีให้เลือกนะคะ ทางด้านข้างนะคะ ตัวนี้จะใส่เป็นตัวชุดครอบไฟหน้าที่เป็นสีดำด้านให้กับลูกค้าไปค่ะ ซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อตัวนี้มีขนาด หก นิ้วนะคะ มีหมุดสีดำด้านค่ะ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้เป็นซุ้มล้อ เก้า นิ้วก็ได้นะคะ เก้า นิ้วจะอยู่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูลายแม็กนะคะ แม็กตัวนี้เป็นแม็กขอบ สิบหก นะคะ ตัวนี้เป็นอ่าเป็นยางแม็กซิสนะคะ เจ็ดหกสี่ ค่ะ เป็นยางหน้าใหญ่นะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูทางด้านนี้กันค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวครอบแก้มโลโก้นะคะ ที่เป็นสีดำด้านค่ะ ครอบกระจกมองข้างนะคะ ที่เป็นสีดำด้านค่ะ ขนาดฟิล์มนะคะ คันนี้มันน่าจะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ รอบคันจะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ติดเพิ่มเติมทางด้านบน ตัวนี้เป็นชุดราวหลังคาที่เป็นสีดำล้วนนะคะ แล้วก็ติดคิ้วกันสาดให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีตัวเบ้ามือจับครอบมือจับประตูนะคะ ที่เป็นสีดำด้านค่ะ เดี๋ยวเรามาดูลายสติกเกอร์กันนะคะ ลายสติกเกอร์ลูกค้าสามารถเลือกลายได้นะคะ ตัวนี้เป็นสติกเกอร์คำว่า Ranger นะคะ แล้วก็จะมีตัวครอบฝาถังน้ำมันค่ะ ที่เป็นสีดำด้านนะคะ เดี๋ยวเรามาดู roll bar กันนะคะ ตัวนี้เป็นชุด roll bar ของ Outlander นะคะ เป็นตัว roll bar เหล็กนะคะ ตัวนี้จะมีไฟทางด้านหลังนะคะ ที่ติดเพิ่มเติมทางด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวชุดครอบไฟท้ายค่ะ ที่เป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็จะมีตัวลายสติกเกอร์ทางด้านหลังด้วยนะคะ ทางด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็จะใส่เป็นตัวเบ้ามือจับแบบปลายดาบนะคะ พร้อมกับตัวครอบมือจับที่เป็นสีดำด้านค่ะ ติดเพิ่มเติมทางด้านหลัง ตัวนี้ก็จะเป็นตัวชุดกันชนหลังเหล็กนะคะ ห่วงแดง ห่วงลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้เป็นห่วงแดงห่วงขาวหรือว่าห่วงสีน้ำเงินเราก็ทำให้ได้นะคะ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกล้องมองหลังนะคะ เดี๋ยวอาจจะพาไปดูตัวภายในรถนะคะ ภายในรถนะคะ ตัวนี้อาเปลี่ยนเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีดำให้กับลูกค้าไปนะคะ ที่ติดเพิ่มเติมทางด้านล่าง ตัวนี้ก็จะเป็นตัวผ้ายางกระดุมเข้ารูปนะคะ ทางด้านหลังนะคะ ตรงนี้จะมีเชือกให้ดึงนะคะ อ่า เปิดดูชุดแม่แรงทางด้านหลังนะคะ ตัวเครื่องมือจะอยู่ทางด้านหลังค่ะ เดี๋ยวอาจะพาไปดูทางด้านหน้าฝั่งคนขับนะคะ ตัวนี้จะเป็นกุญแจนะคะ ในรุ่น เอ็กซ์ แอล ที ของเรานะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ จะอยู่ที่ สองจุดสอง ลิตรนะคะ ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ หก สปีดค่ะ พวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ เดินด้ายด้วยด้ายสีเทาค่ะ ตัวนี้เป็นชุดเบาะหนังสีดำนะคะ ที่ติดเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไป ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกล้องบันทึกภาพนะคะ ตัวกล้องบันทึกภาพตัวนี้สามารถบันทึกหน้าและก็บันทึกหลังได้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะสอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นการใช้เงินดาวน์ก็สามารถที่จะโทรมาหาอาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง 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 เก้า สอง สี่ สี่ นะคะ หรือถ้าลูกค้าไม่สะดวกที่จะโทรก็สามารถยิงบาร์โค้ดไลน์อาได้นะคะ ตรงหน้าจอฝั่งทางด้านซ้าย ตัวนี้เป็น คิว อาร์ Code ไลน์ส่วนตัวของอาค่ะ สามารถแอดมาสอบถามข้อมูลรายละเอียดโปรโมชั่นการใช้เงินดาวน์กับอาได้เลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ ตอนนี้เรามีโปรนะคะ เรามีแคมเปญคือส่วนลดช่วยดาวน์ให้อยู่ที่ หนึ่งแสน บาทนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็แอดไลน์มาหาอาได้เลยค่ะ วันนี้อาก็ขออนุญาตจบคลิปรีวิว ฟอร์ด Ranger เอ็กซ์ แอล ที สีน้ำเงินของอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้อาด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย